สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพง เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ จบบริบูรณ์แล้วพี่น้อง จบแท้ๆจบแน่นอน กับทีมงานสาวน้อยเพชรแพงครับนี่แหละครับ จบบริบูรณ์ หลังจากเตยล่า เที่ยวฟ้าพาครับจวดจาดฟาดบึ้ม เก็บของแล้วครับเร็วป่ะครับพี่น้องประมาณครึ่งชั่วโมงอยู่เลย เลิกประมาณหกโมงตรงตอนนี้ประมาณเจ็ดโมง สามสิบห้าครับ เลิก ยาวครับวันนี้ เดินทางต่อครับวันนี้ พี่น้อง บุรีรัมย์อำเภอสตึกครับ บ้านหัวช้างหนองเชือก เบิ้งครับ คณะกรรมการหรือว่าพระครูพระอาจารย์ บริหารจัดการดีครับเบิ้งดูเก็บขยะ ตื่นเช้ามาแล้วเกือบสิแล้วแหละครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลานตัวนี้กว้างขวางกว้างใหญ่ไพศาลครับเพื่อนลานกิจกรรม ตรงนี้ พี่น้องเบิ้งครับ แน่นอนบ่ครับเพราะว่าหยัง แป๊บเดียวไหมครับ เต็มเลย เต็มสตรีม อันนี้ก็เก็บของครับเช่นเดิม หลังจากที่เมื่อวานเขาทำการแสดงอยู่อำเภอปากช่อง ตัวนี้ก็เคลื่อนเข้ามาในอำเภอเมืองจะน้อยครับระยะทางกับประมาณร้อยหกสิบกิโล จากกันไป ทีมงาน แอล อี ดี ทีมงานประดับทีมงาน บลาบอนอน รู้สึกว่าจะเก็บของ เร็วพิเศษครับใส่แดด โอ้ บ่หนาวครับมื้อนี้ แต่ว่าหมู่บ้านนี่หนาวคัก หมู่บ้านตอนเช้า ได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เล่นเร็วครับ เล่นเร็วเลิกเร็วครับมื้อแลงนี่ เล่นตีสองเลิกตีเล่นเล่นสองทุ่มเลิกตีสองครับ บ้าน หัวช้างหนองเชือก อำเภอสตึกครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ถึงทาง แม่น <laughs> ทีมบอลบอนอนคือครับ ใส่ระบบเป็น เก็บบงแฮงเกอร์ครับถอดแลกออกคันใส่แลกนี่รับรองเก็บบ่ได้ บ่พอแน่นอน เฮ็ดเป็นหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม จักสั้นนี่สามสั้นสี่สั้นครับสั้นว่างข้างเทิง สี่พุ่นตัวนี้ พี่น้องเบิ่งเมื่อคืนนี่ลานกว้างใหญ่ไพศาลโอ้ยมึงดูสุดลูกหูลูกตา สนามลานวัดหนองไผ่ เรียกว่าหนองไผ่ล้อมล่ะครับ อำเภอ เมืองตำบลโพกลางครับ จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องครับได้ยินว่า หลวงพ่อเพิ่นจ้างต่อนะ จ้างต่อ ฤดูกาลที่ หกแปดหกเก้าครับ ฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลนี้บ่พอ นะครับไฟ กำลังเก็บไฟ ถอดเข้าถอดออกแต่ละอันตลอดทุกมื้อทุกเว้น งานไลติ้ง โดยเอ็ดดี้ซาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  พี่น้องเบิ่งครับป่านโรงงานโรงงานหนึ่ง <laughs> คักบ่ หน้าที่ไผหน้าที่มันนะครับเฮ็ดงานทุกระบบ คนละระบบบ่ได้ครับนี่ ระบบไผระบบมัน ทางพี่ก็สิเป็นระบบของไลติ้ง ตัวงานไฟ งานไฟ ย้อมสีย้อมฉากย้อมหยังกับไฟกับมอนิเตอร์ ของเอดิซาวครับ ผู้หนึ่งเก็บสายผู้หนึ่งเก็บจอ ทางพี่กับแผนกจอ ครับ ทางพุ่นก็สิประมาณของ งานประดับครับโค้งทัด โค้งทัด เพื่อหอยของ จอนี่ก็สิเป็น เพื่อหอยไล่ติ้งก็สิเป็นของงานประดับครับเป็นสามแผนกร่วมกัน
ฮะผมมีธุระจำเป็นนะ
อืม
ผมเบิกนะพันหา
ฮะ
ค่ารถเกี่ยวเขา
เดี๋ยวผมจะเขาโอนเงินเข้าบัญชีไป ซึ่งมันบัญชีบ่มีเมื่อวาน
ว่าเขาโทรมาค่ารถเกี่ยวเขา
อืม ตกตุกตุ๊บลงหานี่ยากอีกนะ นี่ครับอันนี้ทีมงานจอ จอ แอล อี ดี รถขนคันหนึ่งครับ ตุ้มพูนกับคุยครับอันนั้นแผนกจานดำ มอนิเตอร์เก็บสาย พร้อมมิกมือสองครับ จานดำเศร้าโหด หมู เสือนี่ก็จะเป็นโค้งทัดครับพูน สองข้าง ประดับนี่มีอยู่ประมาณสิบเจ็ดคนครับปีนี้ จอมีอยู่ยี่สิบคนโอ้โห จอมีอยู่ยี่สิบคนแล้วก็ ไอ้ ยังเกาะ ทีมงานบลามนอนกับยี่สิบคนครับยี่สิบเอ็ดคนพร้อมลูกพี่ โอ้งานครับขมีขมันเคร่งครัด บังคับการโดยเจกรครับเจโฮมปีนี้บ่มา ปีหน้าจังสิมาปีนี้ฟักฟื้นร่างกายอยู่ครับ เอาพี่น้อง มือแรงมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ สาวน้อยเพชรแพงทำการแสดงอยู่บ้าน หัวช้างหนองเชือก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ เจอกันไหมฤดูกาลหน้าครับฤดูกาลต่อไปคือที่ว่าได้มา ต่อไปอีกครับณวัดหนองไผ่ตำบลโพกลางอำเภอเมืองจังหวัด นครราชสีมาแห่งนี้แหละครับพี่น้อง เฮาจะมารับใช้แล้วก็มา ให้ผลงานเฮา รับเชียร์รับชมคือเก่าแล้วครับ เพราะว่าปีนี้ หน้านี้เฮาติดคิว ยาวเลยยาวเหยียด ปีนี้ก็ดีนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ว่าฝากไว้ส่ำนี้ ฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ใจน้องครับ เจอกันใหม่ ฤดูกาลหกเก้าหกแปดหกเก้า ฤดูกาลหน้าบ่ได้มาปีนี้ นำเสนอผลงานนะครับเอาครับ